ครับ พอสอกินเกลี้ยงครับมื้อนี้ครับมาใส่ตุ่มครับผม ครับทีมงานไม่ใช่ครับ นะครับ ไม่ใช่ ขอโทษนะครับมา หาอยู่ให้กินครับมาใส่ตุ่ม ครับ ฮักไม่ไหมครับโอ้ยห้างแตนเหยียบเป็นหล่อนะครับผมแตนล่ามอย่างดีครับ ครับ โอ้ยเหยียบมันใส่ครับ มานะครับ ใส่ครับ งามงามครับผม ไม้ครับ ใส่ตุ่มครับ ครับไปฮะ เบิ่งกันครับผม ครับใส่ตุ่ม
ใช่ครับ
ครับผม ในเวลายามตุ่มครับ ครับ โอ้ย เงียขึ้นลอยวะ พูดว่ามีป่าอย่างงี้ว่ามีป่าเลยเนี่ย ครับ เบิ้งนะครับว่าเบิ้งสำรวจง่ายครับสำรวจง่ายว่าไม่มีนี่ครับ อ่าโอเคครับ บกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ่งๆได้อยู่ครับประมาณ สองโล
โอ้ ครับ นะครับยามมาแล้วนะครับผมก็มาเบิ่งผลงานกันครับ ว่าที่มานไปไหนครับ ของหน่วยครับ หัวเชือกสอกินเกลี้ยงครับ เห็นไหมครับ ครับลูกแรกครับผม พลังสีฟ้าครับผม อีกลูกครับผม นะครับ ครับสองหน่วยครับผลงานมือนี้ครับ อ่าดูที่เบิ้งครับผม ไป ครับลูกแรกครับ ก็ได้เก่งครับ เออลูกสองครับผม ภูมิใจนำเสนอครับลูกสีฟ้าครับ ครับผลงานครับผม ครับ เห็นแล้วสภาพตู้เย็นผมครับผม ภาพตู้เย็นครับ สภาพตู้เย็นครับเอาปลาให้เรียบร้อยแล้วครับ ครับผม